มื่อส่งค้าช่องอยู่ทุกขาอ,อ่องผู้ลูยินดีผมส o o m ภาตันกูก็อยากพันเนาะอ๋อคา้าเมือนในขาเดมันี่ไรดอกไปใหม่พงนี่ครับเนาะดอกไปใหม่พงเก็บไว้ในอีเมลเขาอันก็เคยเก็บไว้ในชิมก็เลยนั้นเคยเก็บไว้ในเครื่องก็เลยนี่ครับเนาะอ๋อค่ะนี่ดะเป็นไร ไมยพงคืองหวูวยนี่ครับเนาะเอาไว้ใบกอสองสิบแปดครับเอาครับตอนนัดเจอดีเป่งมองครับเนาะเอาครับนักสุดเ้าขา่าวขาที่นอรนี่นะค,ะครับไม่ครับเนาะในไม้พงนี่ครับนี่เขาไปในครับเนาะ,นะอ๋อเสียงว่าเปิ้อนโทรมานีะนะ่ครับนาะเด่นนี่จีนั่นนะ เดนมีสมันเขาได้ต้องหยาบข่นเนาะอ่าเขาตด้ต้องหยาบค่ะกนั้นเขาดีเฮ็ดกันเอาซื้อมาซส้ในหมายพงจะหนี่คขับเนาะเอาไว้ให้มีซื้อรับเนาะดีนจยไม่เคถกก็เลยหนึ่งเขาขัดเนี้ซื้อก็หนเ่งงายๆคนับนเป็นขั้นตอนหนึ่งร่ะ เสยงขัดยวีนเบ์โทรน,น,ะะนี่ครับไมพงนี่ครับนี่ีในคณะนะกเป็นพงโฮเว์ครนาะนี่ไหมคระบใครันไหมนครันกตนะีไม้นคณะมยบวกสร้างรายชื่อติดต่อใหม่เนาะนปึ๊บไง ไอ้เขาเสดซื้อขนาดเสดซื้อเขาก็ใส่สื้อยิงใจใส่สื้อทั้งเลยขนาดเพราะเขาโทรมาแถลงบอกไหนาไหนมพวหนตีนี้มาซื้อองนันแก้วค่ะตีนี้มาจื้อจีนเาก็ได้เสดนี่ค่ะันดงว่าใส่วาใจนี่ก็งโทรมาก็ดีเห็นว่าใจนี่ก็หม่พวก้ไรไงขนาดเขาเตมเลอย่าเอาหม้พวเขามาเสดขนาด๋อค่ะ้วทีไหนที สามเสียงนี้ค่ะนะเดี๋ยวันว่าบันทึกในลงในกิมเยว์เขาหลงในกีมเยวเขาขามเร็วเพราะว่าเขาไล่ข้าคขาเนี้ตีสามตัวนี่ค่ะเลกนิดน่งค่ะขาขาใคบันทึกลงนั่นเลยก็เลยค่ะนี่ค่ะนี่มุดค่ะใครเอามาพวกนันว้ซิมว้ในเครื่องอ่าในกูเกิลกิมเวเขานอ ใส่นิมก็เลยคันนี่ค่ะชิมชิมหนึ่งซิมสองค่ามีใส่ชิมอะไรก็ไรขะน้ะพปให้ิมก็ข้าวขซาิมหอก่ก็ใส่ดังเครื่องก็มาพงนั่นก็ตกดกจชิมหนึ่คือคขว่านคันใส่ไว้ในกูเกิลน้ากิมลกว่ามันกันค่ะใช่ไหมเหมือนกันเดี๋ยวเขาใส่ไว้นหน่อยนี่ข็าวขาหนี่กันละหนึ่งขะน้อเพราะว่าขากิมลอีมลเข้าเใส่

ก็ยาวก็ใส่ชื้อสางยิ่งยวก็วกมันนี่้ผนเลยนะไมิดอ๋อในขั้นตอนที่หนึ่งไล่งายค่ะก็ไมมาทางไล่สองค่ะก็เป็นไล่เก็บยงอย่างี้ค่ะค่อยๆไล้ไเขาจะได้ต,ต้องไมยพงตียวค่ทนะีซิมนี่ก็ทีหางควนหางไม้ปรับพงกันนะะง่ายค่ะเข้ามาีย๋ยวมันได้ีไม้ หมายบอกออจีมีเหมือนกันคณะตั้งเมื่อไหรนะก็กะหมายพงในงมันติมป้ามาค่ะหมายเบอร์ทัวร์ในเท่าไหร่ได้ต้องหมายเบอร์ทัรดีเท่ากับดีเขาขดดชิมนะครับเขาขาดความมั่าานนิส่หมายเล็โทรศัพท์ในค่ะใส่หมายเล็โทรศัพท์ยาวกว่ามาก กมาจัดเก็บเขาก็เก็บเนื้อเคืองเนื้อซิมเนื้ออีเมลอะไรห,ห,ห,หมดค่ะตันนี้ตีสเสียงถึงความไกลครับเลียวาก็นีววน่มันตัวนี้ครับป็นมนัคนครับเาโอเคก็เห็นช่ำแต่เปล่าวะคัะนน้องโอเคลายซิมไว้ไม่์ฟนมือถือเวอร์โทรศัพท์ ไอ้เขาก็หัวเว่ยไปก็ซ้อนชิปไปขาวคอมมีหนังนั่นก็ค่ะเอาค่ะสั่งเสื้อผ้มีพรอนดีแต่พี่น้องไอ้เขาก็อย่าลืมติ๊กไลค์ติ๊กเซตติ๊กสุดท้ายบันแห้งซองเขาอย่างนั้นก็เ